สวัสดีค่ะ วันนี้เนาะ มาทำลูกชิ้นไก่อีกแล้วอันนี้ไปปั่นเรียบร้อยเนาะอันนี้เป็นลูกชิ้นไก่ติดเอ็นเนาะแต่ว่าเราใช้ส่วน สะโพกไก่นะคะเพราะเขาจะมีส่วนเอ็นเนาะแล้วก็ หนังนี้เอาออกกระดูกเอาออกนะคะเพราะว่าใช้ส่วน หน้าอกไก่ก็ได้นะแต่ว่าส่วนหน้าอกไก่เขาจะมีความแห้งเนาะแต่ความอร่อยสู้ส่วนสะโพกไก่เลาะหนังเลาะกระดูกออกนะคะก็จะเป็นมีติดเอ็นนิดๆอย่างเงี้ยค่ะจะอร่อยเด้งมากๆเลยนะคะอันนี้ไปปั่นเนาะ ตอนปั่นนี้นะคะแนะนำเนาะอยากให้ลูกชิ้นเราเด้งนะคะนี่ เป็นน้ำแข็งค่ะเย็นเจี๊ยบเลยให้ดูใกล้ๆนะคะเนี่ยแช่น้ำแบบนี้เนาะ เราก็ปั่นไปด้วยค่อยหยอดน้ำเย็นนะคะที่มีน้ำแข็งแบบนี้นะคะนี่ ถ้าเกิดใครจะเอาน้ำแข็งไปทุบเนาะแล้วก็หยอดไปเรื่อยๆตอนปั่นนะคะก็ได้เนาะแต่ว่า เราจะเอาน้ำแข็งแช่น้ำเย็นแบบนี้นะคะแล้วก็เอาน้ำเย็นจากน้ำแข็งที่เราแช่นะคะค่อยๆหยอดลงไปเวลาเราปั่นนะคะจะได้ใบมีดของเครื่องจะได้ไม่เสียความคมเนาะ เราต้องรักษาเครื่องของเราใช้นานๆคุ้มๆนะคะอันนี้มีคนสั่งลูกชิ้นไก่นะคะในทำขายนะส่งทั่ว ยู เค นะคะส่งทั่วอังกฤษนะคะโทษทีไอ้นี่เนาะเก้าอี้สั่น อันนี้นะคะเป็นส่วนผสมของเครื่องปรุงทั้งหมดนะคะใส่ลงไปในนี้แล้วเนาะเนี่ยสูตรนะคะเดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้นะคะนี่ ลูกชิ้นไก่ติดเอ็นนะคะขายดีรสชาติอร่อยมากๆเลยค่ะอ่าอันนี้สามกิโลนะคะทั้งหมดนะคะเห็นไหมคะแป้งน้อยมากนะคะ นี่รสชาติอร่อยค่ะ มีรสเผ็ดนิดๆนะคะอันนี้เราจะมานวดกันนะคะเราจะใช้ ใส่ลงไปในถาดนะคะแล้วก็ จะได้นวดถนัดถนัดนะคะเดี๋ยวดูใกล้ๆเลยเนาะ เราก็จะเอาส่วนผสมของเนื้อไก่นะคะที่เราบดละเอียดเรียบร้อยนะคะใส่ลงไปในภาชนะอะไรก็ได้นะที่เขาใหญ่หน่อยนะถนัดถนัดจะได้ผสมส่วนของเครื่องได้ถนัดนะคะ นี่ ไม่ต้องมีอุปกรณ์มากมายก็สามารถทำลูกชิ้นขายได้นะคะหรือว่าทำทานเองในครอบครัวนะคะ เดี๋ยวจะขอเวลาเอาเนื้อไก่ใส่ลงไปในชามใหญ่ๆเรียบร้อยนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ใส่ลงไปในชามอ่างผสมใหญ่ๆนะคะเราจะเอาเครื่องปรุงทุกอย่างนะคะ ลงไปนวดกับไก่เนาะนี่เรา ทำเป็นส่วนเยอะนะคะเราจะไม่ เอา พวกแป้งหรือว่าส่วนผสมไปปั่นพร้อมกันกับเนื้อไก่นะคะเพราะว่าไม่งั้นเครื่องเราจะพัง เร็วเนาะเราจะใช้วิธีปั่นแบบนี้นะปั่นเนื้อ อะไรก็ได้เนาะที่เราตามต้องการที่เราจะทำนะคะให้ ละเอียดเนียนนะคะค่อยๆหยอดน้ำเย็นจัดลงไปเรื่อยๆนะคะนี่ แล้วก็เอาเครื่องปรุงทุกอย่างมาผสมคลุกเคล้ากันนะคะให้เป็นเนื้อเดียวกันแบบนี้แล้วก็ เอามานวดกับเนื้อไก่นะคะ เราจะทำแบบนี้นะคะ เราทำวันหนึ่งเป็นสิบโลนะคะ ถ้าเกิดใครทำทานเองประมาณครึ่งโลนะคะ หรือว่าหนึ่งกิโลเราก็ค่อยๆทยอยใส่ผสมส่วนผสมทุกอย่างนะ เครื่องปรุงเนาะลงไปปั่นในนั้นก็ได้เนาะแต่ว่าเราทำวิธีนี้เครื่องจะได้ไม่พังง่ายนะคะ นะคะ เราก็จะนวดส่วนผสมแป้งเครื่องปรุงทั้งหมดนะคะ ให้เข้ากันกับเนื้อไก่ ให้เนียนดีเลยนะคะนี่ เราจะเอาไม้พายเขี่ยตะล่อมแบบนี้ก่อนนะคะ จากนั้นเราก็จะใช้ถุงมือนะคะนี่ เพื่อความสะอาดนะคะ ใครไม่มีถุงมือนะคะ ก็ล้าง มือทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ แนะนำไม่ต้องมีสีทาเล็บเนาะไม่งั้น จะไม่ปลอดภัยสีทาเล็บเราจะลงไปใน ลูกชิ้นเราได้เนาะค่ะ เราก็จะนวดแบบนี้ค่ะ นี่ ไม่ต้องมีเครื่องใหญ่ๆอุตสาหกรรมใหญ่ๆก็ได้นะคะ เราก็ทำวิธีนี้นะคะ วันหนึ่งเราทำลูกชิ้นได้เป็นสิบโลนะคะ เราก็ใช้วิธีนี้เนาะ เห็นไหมคะบางคนบอกว่า ทำไมนวดส่วนผสมสูตรที่เราให้ไปมันเป็น เละๆใช่ไหมคะนี่ก็เป็นธรรมดานะคะเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้เนาะ เนี่ยค่ะ เราจะนวดทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ เราก็จะเอาไปแช่ฟรีซนะคะ ประมาณอันนี้สามกิโลนะคะเราจะแช่ไปประมาณชั่วโมงครึ่งนะคะ ชั่วโมงครึ่งหรือว่าสองชั่วโมงนะคะ เพราะว่า ลูกชิ้นเราจะได้เด้งๆนะคะ ความเย็นต้องได้นะคะ วิธีทำลูกชิ้นเนาะเราไม่ได้ใส่ สารประหลอดหรือว่าสารกันบูดสารเด้งอะไรเราไม่ได้ใส่เลยนะคะ นี่ทำ กินปลอดภัยค่ะ เราทานเองด้วยนะคะทำขายลูกค้าทานก็ปลอดภัยคำนึงถึงความปลอดภัยด้วยเนาะ เราไม่ต้องการให้เขาเก็บนานมากนะ เราทำตามสั่งนะคะ เนี่ยสูตรนี้นะคะ เราสามารถ สูญญากาศนะคะ แพ็ค ใส่ในช่องแข็งเก็บได้หกเดือนนะคะ รสชาติยังเหมือนเดิมนะคะ เคยเก็บได้นะคะ แต่ว่า ไม่ถึงหกเดือนนะคะทานหมดทุกครั้งนะคะ แต่ว่าเราเคยลองเก็บไว้ประมาณหกเดือนนะคะ เอามาทานยังรสชาติเหมือนเดิมนะคะ ไม่เสียนะคะ ขนาดไม่ได้ใส่สาร ประหลอดหรือว่าสารกันบูดอะไรเลยนะคะ เพราะว่า วิธีแช่อาหารเนี่ย ช่องฟิตเนี่ยต้อง ลบอุณหภูมิลบสิบแปดองศาขึ้นไปเนาะเนี่ยค่ะ ติดลบสิบแปดนะคะ ถึงจะ เป็น ตู้แช่แข็งที่มีคุณภาพเนาะ อุณหภูมิค่ะ ค่ะ เราก็จะขอเวลานวดทุกอย่างเข้ากันดีนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปแช่ฟรีซกันค่ะ นี่ลูกชิ้นไก่เราครบ นี่ สามชั่วโมงเลยนะคะ นี่เห็นไหมคะ น้ำแข็งเกาะขอบขอบนี้เนาะเห็นไหม ค่ะ เราก็จะนวดให้น้ำแข็งเขาละลายนะ ไม่เป็นก้อนเนาะ จะนวดไปประมาณอีกสักห้านาทีนะคะ ระหว่างนี้เราก็ต้มน้ำให้เดือดรอไว้ได้เลยนะคะ จะใส่เกลือลงไปในในน้ำต้มด้วยนะคะ แล้วก็ใบมะกรูด เพื่อดับคาวเนาะ เพิ่มความหอมนะคะ ค่ะ จะขอเวลานะคะ นวด จนกว่าน้ำแข็ง นะที่เป็นก้อนเนี่ยค่ะ ให้เขาละลายเข้ากันดีนะคะ เดี๋ยวเรามาบีบลูกชิ้นกันค่ะ นะน้ำเราก็เดือดเรียบร้อยแล้วเนาะเราก็จะผ่อน ไฟให้เดือดนิ่งๆนะคะ เราก็จะมาบีบลูกชิ้นลงไปในหม้อนี้เราใส่ใบมะกรูดแล้วก็เกลือนะคะ ลงไปในน้ำต้มด้วยนะ เพราะว่าบางทีน่ะลูกชิ้นเราปรุงสุกอร่อย ลูกชิ้นเราปรุงอร่อยดีแล้ว แต่ว่าบางทีน้ำต้มเราจืดเกินไป ข้างนอกรอบๆลูกชิ้นก็จะมีความจืดเนาะตามความคิดประสบการณ์ของเรานะคะ นี่ เดี๋ยวเรามาปั้นลูกชิ้นกันค่ะลงหม้อนี่ค่ะ ตามเคยนะคะ ถุงมือก็จุ่มน้ำเย็นนะคะ นี่ ใส่ถุงมือจะได้คุมความเย็นได้เนาะนี่แล้วก็ช้อนนะคะนี่ลูกชิ้นเราจะมีความเหลวนะ เพราะว่าเราใส่แป้งน้อยนะคะนี่ อย่างนี้ค่ะ เราก็จะใส่ลงไปในหม้อเลยเนาะ มีมีลงไปหลายคลิปเหมือนกันนะคะวิธีทำลูกชิ้นเนาะนี่ น้ำต้องนิ่งๆไม่งั้นลูกชิ้นเราจะแตกเนาะ ค่ะ ใครชอบลูกเล็กลูกใหญ่ก็ตามใจชอบเนาะ เนี่ยค่ะ บีบง่ายๆนะไม่ยากนะคะ เพราะว่าเขาจะได้ไม่กลมเท่ากับโรงงานปั้นนะเพราะว่าเราปั้นด้วยมือเนาะเป็น homemade นะคะเราเนี่ย เพราะว่าเราทำแบบ homemade อาจจะไม่กลมเท่ากันเป๊ะเหมือนโรงงานเขาปั้นใช้เครื่องนะคะ แต่ว่าให้ทานอร่อยแล้วก็รสชาติ ดีคนเขาก็ซื้อนะคะ ส่วนมากคนเขาจะชอบแบบ homemade เนาะ ความเย็นของลูกชิ้นนี่ต้องได้นะไม่งั้นเขาจะไม่เด้งนะคะบางคนบอกว่าทำไมทำลูกชิ้น ถึงไม่เด้งสูตรที่เราให้ไปเลยตามคลิปที่ลงใน YouTube เขาบอกว่าทำไมถึงไม่เด้งเป็นเพราะอะไรคะเพราะว่าความเย็นอาจจะไม่ได้อาจจะตอนปั่นลูกชิ้นแล้วเครื่องร้อนไม่ได้หยอดความเย็นคือน้ำแข็งทุบลงไป แล้วเครื่องเขาไปทำให้ เอ่อเนื้อเราเนาะสุกก็จะทำให้ลูกชิ้นไม่เด้งได้นะคะ นี่ก็อีกหนึ่งเหตุผลเนาะ นี่ค่ะ ปั้นเร็วๆเลยค่ะ ไม่ไม่ยากนะคะ การปั้นลูกชิ้นนะคะทำไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ชำนาญเองค่ะ เดี๋ยวจะขอตัวนะคะ ปั้นลูกชิ้นให้หมดเนาะ เราก็บีบลูกชิ้นเรียบร้อยแล้วนะคะ หมดเรียบร้อยเนาะ เราก็ต้มไฟอ่อนๆนะคะ ไปประมาณอีกสิบห้านาทีจนกว่าลูกชิ้นไก่เราจะสุกนะคะ หลังจากนั้นเราจะเอาไปน็อกน้ำเย็นกันค่ะ นี่ค่ะ เด้งๆเลยนะคะ ทำสูตรนี้เด้งแน่นอนค่ะ นี่นะคะก็คือลูกชิ้นทั้งหมดที่เราทำเสร็จเรียบร้อยวันนี้เนาะ อันนี้เป็นลูกชิ้นปลาเส้นนะคะ นี่เส้นใหญ่ๆเด้งๆเลยนะคะ นี่ ถ้าเกิดหนึ่งกิโลนี่ก็ประมาณ ห้าเส้นเนาะ ไม่ประมาณนะคะ ชั่งเรียบร้อยแล้วห้าเส้นใหญ่ๆแบบนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ คือหนึ่งกิโลเนาะ แล้วก็ครึ่งกิโลก็จะมีสองเส้นนะคะ แล้วก็หนึ่งเส้นอันเล็กนี้ก็คือครึ่งกิโลนะคะ นี่สำหรับคนที่จะซื้อครึ่งกิโลเราก็ทำเป็นแบบนี้เนาะ ชั่งเรียบร้อยเนาะ นี่จะมีวิธีบอกอยู่นะคะ ว่าวิธีปั้นลูกชิ้นปลาของเราปั้นแบบไหน ชั่งอะไรยังไงนะคะ มีคลิปเดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้ดูเนาะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นลูกชิ้นไก่ติดเอ็นนะคะ ลูกใหญ่ๆเลยนะคะ เด้งมากเลยนะคะ นี่ไร้สารเคมีนะคะ ลูกชิ้นปลาเราค่ะ นี่ ใส่ขนมจีนอร่อยมากๆเลยค่ะ หรือว่าจะทำเป็นลูกชิ้นปิ้ง ลูกชิ้นทอดนะคะ หรือว่าเอาไปนึ่งเนาะ นี่ แกงเขียวหวานก็อร่อยค่ะ นี่ อันนี้นะคะเราจะแพ็คสีนะคะ ให้เขาเย็นลงนะคะ นี่เพิ่งทอดเสร็จใหม่ๆเลยนะคะ ซับน้ำมันเรียบร้อยนะ ให้น้ำให้น้ำมันแห้งๆ ไม่ให้เขาเยิ้มเนาะ เนี่ยค่ะ สีสวยๆแบบนี้เลยค่ะ เด้งมาก เห็นไหมคะ นุ่มมากเลยนะคะ แป้งน้อยค่ะ ใส่เย็นตาโฟอร่อยมากๆเลยเนาะ นี่ค่ะ เดี๋ยวรอให้เขาเย็นนะคะ เดี๋ยวเราจะแพ็คเนาะ แล้วก็มาดูกันนะคะ ว่าเราจะมีติด เอ่อ ingredient ให้ด้วยเนาะ เพราะว่าที่อังกฤษถ้าเกิด เอ่อ ต่างประเทศนี่ถ้าเกิดใครกินแพ้นี่เรา เราจะโดนได้นะ เราต้องแบบ เอ่อ ลง เอ่อ ส่วนผสมเครื่องปรุง เราจะต้องลง ingredient ให้เขาด้วยนะว่าเราใส่อะไรลงไปมั่ง เผื่อคนเขาแพ้ อ่า ผงปรุงรสอะไรเงี้ย เราต้องลงให้เขาเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวขอเวลาแพ็คนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ นี่ค่ะ ลูกชิ้นปลาเส้นของเรานะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่เส้นใหญ่ๆนะคะ กำลังร้อนๆ เด้งๆเลยนะคะ ใครสนใจสั่งได้นะคะ นี่ ส่งอาทิตย์ละครั้งนะคะ ทำสดๆใหม่ๆนะคะ ไร้สารเคมีค่ะ ไร้สารกันบูดนะคะ นี่ยังร้อนๆอยู่เลยนะคะ อันนี้ก็คือลูกชิ้นไก่ติดเอ็นของเรานะคะ นี่ เด้งๆเลยค่ะ ไร้สารเคมีค่ะ นี้ลูกชิ้นปลาแบบกลมนะคะ นี่ เอาไปทำเป็น เอ่อ แกงเขียวหวาน เอาไปนึ่ง แล้วก็น้ำจิ้ม ซีฟู้ดนะคะ หรือว่าน้ำจิ้มบุรีรัมย์ยืนกินของเราก็มีขายนะคะ นี่ เด้งๆเลยค่ะไปทอดไปย่างได้ทุกเมนูเลยนะคะ ใส่ก๋วยเตี๋ยวนะคะหืมขาดไม่ได้เลยคนไทยแล้วนะคะต้องมีก๋วยเตี๋ยวเนาะ อย่างน้อยต้องแบบทุกวันก็ทานได้ไม่เบื่อนะคะนี่เนาะ โอเคนะคะ สนใจสั่งได้นะคะ นี่ อาทิตย์ละครั้งเท่านั้นนะคะทำใหม่ๆสดๆทุกครั้งค่ะสามารถแช่ตู้เย็นได้ประมาณ สามถึงสี่ วันนะคะหรือว่าทางที่ดีแช่ฟรีซนะคะได้หกเดือนนะคะ อุณหภูมิลด แช่ฟรีซนี่อุณหภูมิต้องลบสิบแปดองศาเนาะได้หกเดือนนะคะนี่ แพ็คสูญญากาศเขาจะแช่ได้นานขึ้นเนาะโอเคนะคะเจอกันค่ะสวัสดีค่ะ